คุณผู้ชมคะข่าวล่าสุดที่ออกมาค่ะแล้วนักข่าวเราลงพื้นที่ก็คือการเตรียมที่จะมีการสร้างรั้วนะคะกั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาแบบชัดเจนซึ่งนี่คือจุดพิกัดที่จะต้องมีการสร้างรั้วรอบนี้จะมีความยาว ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรสูง สอง เมตรนะคะซึ่งเท่ากับความสูง สอง ชั้นและไม่ได้สูงธรรมดาด้วยเราจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรวมไปถึงค่ะรั้วนี้จะใช้ในการกั้นเขตแดนที่ได้งบประมาณมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภออรัญญประเทศสระแก้วดีใจมากอืม
ครับเพราะถ้าดูตามผังเมื่อสักครู่ก็จะเท่ากับว่าหนึ่งคือสร้างรั้วจริง
อืม
กับสองก็คือติดตั้งรั้วอิเล็กทรอนิกส์คู่ไปด้วยเลยตั้งแต่หลักหมุดเขตแดนที่ห้าสิบจนถึงห้าสิบเอ็ดแล้วถามว่าไอ้หลักหมุดเขตแดนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างจุดแรกคือบริเวณบ้านวังมน
ค่ะ
ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศนะฮะคุณผู้ชมติดกับคลองพรหมโหดเลยแล้วฝั่งตรงข้ามถัดเลยคลองไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรเป็นปอยเปตฝั่งเขมรก็อย่างที่เห็นในภาพทางซ้ายมือนะครับมีทั้งโรงแรมแล้วก็คาสิโนซึ่งน้องนิวยอร์กผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีเข้าไปตรวจสอบตรงจุดที่จะมีการสร้างรั้วชั่วคราวตามแนวชายแดนแล้วก็สร้างรั้วอิเล็กทรอนิกส์ลองดูนะฮะคือเขาบอกว่าจุดนี้มีการนำรถแบ็คโฮมาเคลียร์พื้นที่แล้ว เป็นจุดที่ไม่มีปัญหาก็คือเชื่อม ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรตั้งแต่หลักหมุดเขตแดนที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด บ้านวังมนไปจนถึงโคกสะแบงซึ่งตอนนี้รั้วชั่วคราวที่มีการกำหนดนี่นี่รถแบ็คโฮมาเคลียร์พื้นที่แล้วและเดี๋ยวก็จะปักเสาคอนกรีตขึงลวดหนามตรงจุดนี้จะขึงลวดหนามเนี่ยสูง สองจุดเก้า เมตรก็คือเกือบสามเมตรนะฮะเกือบเท่าตึกสองชั้น
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันมันจะมีส่วนที่ติดกับคลองพรหมโหด จะติดตั้งกล้องวงจรปิดอัจฉริยะก็คือรั้วอิเล็กทรอนิกส์มีสองแบบเป็น Night Vision สามารถจับภาพกลางคืนได้ กับแพนได้ด้วยและอีกตัวหนึ่งคือเป็นกล้อง fix อีกสองตัวสามารถซูมจับหน้าเพื่อยืนยันอัตลักษณ์บุคคลที่พยายามจะลักลอบข้ามแดนได้ด้วยนี่คือเป็นจุดแรกที่ทีมข่าวเราก็คือน้องนิวยอร์กลงพื้นที่ไปสำรวจ
อืม
นะฮะคุณผู้ชมขณะเดียวกัน จุดแรกผ่านไปไปดูจุดที่สองก็คือ
ค่ะ
บ้านโคกสะแบงก็จะเป็นจุดที่จะมีการสร้างรั้วจริงพร้อมกับรั้วอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ซึ่งนะคะทางด้านของจุดที่บ้านโคกสะแบงเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทางด้านของฝั่งทหารเนี่ยวางแผนเอาไว้แล้วก็พานักข่าวไปดูห่างจากชุมชนของชาวกัมพูชาเนี่ยซึ่งตรงนั้นมีทั้งคาสิโนมีทั้งในส่วนของหมู่บ้านเนี่ยประมาณสักแค่สิบเมตรเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ตอนที่เคลียร์พื้นที่เนี่ยนะคะรั้วเนี่ยตามหลักที่จะสร้างก็คืออย่างที่บอกเลยสืบเนื่องกันมายาวๆเป็นรั้วที่มีความสูงสองเมตรและตรงนี้เนี่ยก็จะมีนะคะข้างด้านล่างจะเป็นตัวของปูนคอนกรีตด้านบนจะให้เป็นรั้วลวดหนามแล้วจะมีกล้องวงจรปิดสองรูปแบบนะคะก็คือกล้องวงจรปิดแบบ พี ที ซี หนึ่งตัวไอ้เจ้าตัวนี้เราเคยจำลองให้ดูแล้วมันจะหันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวา
ครับ
ซูมเข้าซูมออกได้สามร้อยหกสิบองศา สแกนหน้าได้ด้วย ส่วนกล้องฟิกจะมีสองตัวค่ะ อันนี้เนี่ยจะใช้ยืนยันอัตลักษณ์บุคคล ใครที่แอบจะผ่านแดนเข้ามาหรือในลักษณะลักลอบเข้ามา มันน่าจะส่งสัญญาณไปยังเจ้าหน้าที่ จุดนี้เนี่ยนะคะจะเป็นจุดแรกเลยที่เป็นการสร้างรั้วแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อนำร่องไปสู่การสร้างรั้วนะคะในพื้นที่ที่เกิดปัญหาระหว่างชายแดน ตอนนั้นเนี่ยน้องนิวยอร์กก็พยายามเดินดูอยู่ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยระบุพิกัดให้
อืม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอ้ยงั้นถ่ายอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยห่างจากเห็นไหม ซูมกล้องไปอ่ะสิบเมตรนี่ไม่ได้ไกลนะ
นิดเดียว
ไม่ได้ไกลเลยเป็นทั้งชุมชนของเขาเอง เป็นทั้งในส่วนของคาสิโน แล้วก็เป็นแหล่งนะคะสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนที่ชาวกัมพูชาเขาอยู่อาศัย
อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยแม้ว่าเราจะมีรั้วลวดหนามเห็นไหมนี่ไม่ได้ซูมเลยนะ เขาก็แอบใช้เส้นทางนี้ลักลอบเข้ามาได้เช่นกัน
เออซึ่งชาวบ้านตรงบริเวณบ้านโคกสะแบงนะฮะก็คือจุดเนี้ยที่เราเข้าไปสำรวจอย่างผู้ใหญ่บ้านสิริกรแกบอกว่าดี เพราะทหารเนี่ยเขาจะมาทำตรงนี้เป็นจุดนำร่องแล้วส่วนใหญ่มันเป็นพื้นที่วัดแล้วชาวบ้าน ที่ปลูกบ้านอยู่บริเวณนี้ติดกับคลองเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยินดีให้ทหารสร้างรั้วในที่ดินของตัวเองเลยเพราะมันจะได้จบปัญหาระหว่างไทยกับเขมรถือว่าเป็นเรื่องดี จุดนี้นะแม้ว่าจะไม่มีเหตุ กระทบกระทั่งหรือข้อพิพาทระหว่างไทยกับเขมรช่วงเวลาปกติจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนไทยเนี่ยมักจะลักลอบข้ามไปทำงานผิดกฎหมายที่เขมรพอถูกเขาซ้อมถูกเขากระทืบทำร้ายมาก็ว่ายน้ำข้ามคลองมาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านอย่างฉันนี่แหละส่วนคนเขมรก็ลักลอบว่ายน้ำข้ามมาฝั่งไทยเหมือนกันเคยช่วยนะบางคนเนี่ยรอยเฆี่ยนรอยตีเต็มตัวเลย
อืม
ลักษณะรั้วสองชั้นถูกไหมเออชั้นมันจะเป็นแบบไหนพี่มีกล้องมีอะไรอย่างเงี้ย
กล้องเขาว่าเขาจะติดอยู่สองจุด
อืม
เขาไม่ได้ว่าจะติดทั้งหมด
อ่าสองจุดนี้หมายถึงว่า
อืม แต่ก็ไม่รู้ว่าสองจุดนี้เขาจะเอาตรงไหนนั่นเขาก็คงค่อยคุยกันอีกทีนึง
อืมรูปแบบรั้วล่ะเป็นลวดหนามร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นปูนครึ่งลวดหนามครึ่ง
อันนี้ผู้ใหญ่ให้สัมภาษณ์ไม่ได้เพราะผู้ใหญ่ไม่ใช่คนรับผิดชอบงานเป็นแค่เป็นคนอำนวยความสะดวกเฉยๆ
อืมอืม อืมอืมแต่เราถ้าที่เราทราบก็คือจะเป็น
ต้องถามนปค
ปูนกับลวด
อืม
อืมมันคล้ายๆกับโมเดลที่ลานคลองลึกไหมฮะ เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
อืมแต่คือถ้ากั้นน่ะมันมันก็ดีกว่า
ดี
กั้นดีกว่าแน่นอนเพราะว่าขนาดเป็นรั้วลวดหนามแบบนี้เราเอาลวดหนามไปคุณผู้ชมสังเกตมาว่ามันไม่ใช่แค่ชั้นเดียวคือมันมีชั้นล่างแล้วมีรั้วลวดหนามม้วนที่สองไอหีบริมรั้วลวดหนามที่
ครับ
ซ้อนไปอีกชั้นนะ
อืม
นี่ยังแทบกั้นเอาไว้ไม่อยู่เลยปรากฏว่าระหว่างที่นิวยอร์กณัฐพลกำลังลงสำรวจในจุดต่างๆที่มีการสร้างแนวรั้วเนื่องจากทหารเนี่ยเขาพาไปดูปรากฏว่าบริเวณริมคลองชายแดนซึ่งจริงๆเป็นชุมชนบ้านสโหนน้อยนะคะทหารพลานเนี่ยเขาก็ยืนคุยกับบ้านคนไทยระหว่างเราสำรวจอยู่ค่ะซึ่งฝั่งนั้นเป็นฝั่งปอยเปตปรากฏว่า มีชาวกัมพูชาเหมือนโยนถุงขยะลงคลองเนี่ย แล้วเราก็เลยแอบตะโกนคุยกับเขานี่นี่นี่เห็นไหมอู้หู ต่อหน้าต่อตา
โอ้โห เออ
แล้วคลองมันจะสะอาดได้ยังไงล่ะลงไปใช้มันจะติดเชื้อโรคเอาไหม
สบายดีไหมครับ
เด็กน้อย
เขาไม่คุยด้วยบอกว่าเป็นยังไงสบายดีไหมโยนขยะลงมาทำไมไม่คุยบางจังหวะเนี่ยเอาจริงๆนะ ขออนุญาตคุณผู้ชมเปิดไม่ได้จริงๆด่ากลับมาด้วยอ่ะ
ฮะ
พูดคำหยาบกลับมาด้วย
อ๋อทำไมอ่ะ
เออ นักข่าวก็คงจะถามแหละพี่ตรงนั้นเป็นยังไงมีมีงานมีการไหมใครยังทำงานมีคนไปบ่อนไหม
อ๋อ แล้วดู อ๋อ
ไม่ตอบอะไรด่าด้วยเอ้า
แต่ดูไอ้พฤติกรรมที่โยนขยะทั้งถุงเลยลงมาเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการศึกษา
อืม อืม ค่ะ
ของคนอีกฝั่งหนึ่ง